สวัสดีค่ะ สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ ที่สละเวลาเข้ามารับชมรับฟังคลิปของหมอฟางในวันนี้นะคะ วันนี้หมอฟางยังไม่มีหัวข้อคลิปใดๆนะคะ มาให้ไพ่สองสำรับนี้ในการเช็คพลังงานและเล่าเรื่องราวในวันนี้นะคะ วันนี้ ก่อนหน้านี้หมอฟางใช้ไพ่สำรับนี้ แต่น่าจะยัง ไม่ใช่ข้อความที่จะต้องส่งในวันนี้ ถึงได้เกิด เหตุการณ์เปลี่ยนสำรับ นะ เอามาดูกันว่า จักรวาลเนี่ยต้องการที่จะสื่อสารข้อความใดถึงคุณนะคะ ใช่เป็นพลังงานใดนะเป็นพลังงานใดอ่ะประมาณนี้เนาะ ก่อนอื่นเลยหมอฟางต้องขอขอบคุณค่ะ ขอบคุณกัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ ที่สละเวลาเข้ามารับชมรับฟังคลิปของหมอฟางในวันนี้ Tarot Card for Awakening ที่จะเป็น keyword ผ่านหน้าไพ่ให้กับพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ที่เข้าสู่กระบวนการการตื่นรู้ตื่นขึ้นทางด้านจิตวิญญาณ ถูก train มาแล้ว อ่ะพูดถึงเรื่องถูก train เลย แล้วก็มีการ ascension ช่วงเวลาที่ผ่านมาอาจจะมีกระบวนการการ เปลี่ยนแปลงทางร่างกายเนาะอาจจะมีการขับถ่าย แล้วก็ในเรื่องของอาหารการกินที่แปลกไป รูปร่างหน้าตาอาจจะแปลกไป จากจากเดิมด้วยอ่ะหลายๆคนหลายๆท่านน่าจะเป็น กันด้วยนะคะ ในช่วงนี้นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณกัลยาณมิตรทุกท่านมากๆค่ะ ที่เข้ามาในเรื่องของดูดวงรายปี เปิดหนึ่งปีรับหนึ่งครั้งนะคะ หนึ่งปีรับเพียงหนึ่งครั้ง รับจำนวนจำกัดอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบสี่ ท่าน ดูดวงรายปีปี สองพันยี่สิบหก นี้ ที่จะรับรู้ไทม์ไลน์ชีวิตของตัวเอง ส่งเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะคะ ของแต่ละท่านอย่างชัดเจนนะคะ สนใจก็ add ไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะ ดูรายละเอียดได้ในในไลน์แล้วก็ คลิกลิงก์เข้ามาได้เลยนะ แล้ว ขอขอบคุณมากๆ พี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังทุกๆคอมเมนต์กำลังใจขอให้เพื่อนๆได้รับกลับไปในทุกๆท่าน แล้วก็ทุกๆการสมัครสมาชิกช่องนะคะ ขอบคุณจากหัวใจค่ะ ฟางเองได้ทำคลิปลงไว้ในสมาชิกช่องด้วยนะคะ อย่างไรก็เข้าไปรับชมรับฟังได้เลยนะคะ นี่คือข้อความพิเศษถึงคุณค่ะ แล้วมาดูกันว่า วันนี้นะคะ หัวข้อคลิปจะเป็นหัวข้ออะไรมาให้พลังงานของเพื่อนในการ ตั้งชื่อคลิปแล้วกันนะคะ ขออนุญาตค่ะ ขออนุญาตครูรุครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ Higher Self ที่ปกปักรักษากัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ ไพ่ตกนะคะ สองใบ อืม สายลมจอย ซื่อตรง ไพ่ ตุลาเช่นกันนะ The Fool เหมือนกัน ทีมเวิร์ค พลังงานเดียวกัน ฉับไว อือฮึ พินาศ ใจเจ็บ แม่ อุดมสมบูรณ์ ถ้า ต้องบอกเลยว่าพลังงานในวันนี้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ อาจจะตรงบางส่วน อาจจะตรงทั้งหมดหรืออาจจะไม่ตรงเลยก็เป็นไปได้ แต่การให้มาเจอกันหมอฟางเชื่อมั่นว่ามี keyword ถึงคุณเสมอ ในทุกๆคลิปนะคะ หรือจะเป็นบางคลิปในช่องก็เป็นไปได้นะ วันนี้นะคะ พลังงานอะ เติมเต็มตัวเองได้แล้วนะ แล้วก็เต็มพร้อมมากๆ บางคนนะคะ บางคนตีไป แปดสิบ ยี่สิบ เลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยังปล่อยวางในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ไม่ได้ ถ้ามาพูดในเรื่องของ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หลายๆคนหลายๆท่านผ่านเรื่องราวในชีวิตมาเยอะแยะ ใช้คำว่าปลงได้เลย ปลงอะ ปล่อยวาง แล้วก็ทำความเข้าใจในเรื่องของตุลา ของ ของช่วงกระบวนการแห่งการรีเซ็ต การที่จะต้องเริ่มใหม่ เริ่มใหม่ แล้วก็เป็นการเริ่มใหม่ที่ดีกว่าเดิม ประตูบานเก่าจะต้องปิดลงเพื่อให้ประตูบานใหม่ได้เปิดขึ้น แล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้น ชุบชับ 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 เร็วรวดเร็ว รวดเร็วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการจบสิ้นของ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ จบเรื่องงาน จบเรื่อง เรื่องอะไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่าอยู่ดีๆอ่ะมันก็เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมา อยู่ดีๆมันก็พลิกผันไปเลยอ่ะโชคชะตาชีวิตของคุณอ่ะ แต่ขอให้คุณรู้ไว้ว่าช่วงเวลานี้คือช่วงเวลาสำคัญที่จะทำให้คุณได้เห็นว่า คุณคู่ควรที่จะได้รับสิ่งที่ดียิ่งกว่า คุณคู่ควรกับ สิ่งที่ คุณปรารถนา สิ่งที่บางทีสิ่งที่คุณปรารถนากับสิ่งที่คู่ควรกับคุณคนละอย่างกัน พอกำลังจะพูดอ่ะมันก็มันก็ผุดขึ้นมา บางครั้งบางตอนสิ่งที่จักรวาลส่งมาให้หมอฟางเชื่อมั่นว่ามัน มัน powerful อ่ะ มัน powerful มากกว่าสิ่งที่เราได้คิดหรือจินตนาการไว้ แล้วพลังงานของเพื่อนๆอ่ะ เชื่อไหมคุณจะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง พลังงานแบบนี้ค่ะ พลังงานแห่งการพลิกผันชีวิตอ่ะ คนที่จะสัมผัสได้ถึงโชค ความผาสุก ปาฏิหาริย์ หรือว่า ดวงดีอ่ะ ที่คนจะพูดอ่ะ ต้องไปเจอเหตุการณ์อะไรอย่างนี้ก่อนแหละ ไม่อย่างนั้นจะไม่เข้าถึงคำพูดนี้เลยอ่ะ แล้วมันจะเกิดกับคุณบ่อยมากเลย นี่คือสิ่งที่สัมผัสได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่กำลังผ่านกระบวนการ อาจจะเป็นครั้งแรก ที่เข้าถึงคำว่าตุลาตุลาการ หรือว่าพลังงานแห่งการรีเซ็ต แล้วรับไม่ทันกับการรับมือสิ่งนี้ เพราะมันเปลี่ยนแปลงเร็วมาก ไม่ได้ทำใจยอมรับ แต่สำหรับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรจะเกิดก็ ก็รับไหว มันไม่มีอะไรหนักไปมากกว่านี้ เคยหนักกว่านี้ก็ผ่านมาแล้ว อ่ะ เป็นพลังงานประมาณนี้ค่ะ สำหรับพี่ๆเพื่อนๆนะ เป็นพลังงาน เศรษฐีใจบุญด้วยนะ ใจดี มีเมตตา ชอบช่วยเหลือผู้คนอีกมากมาย และพลังงานแห่ง Mother Earth พลังงานแห่งความเป็นแม่ พลังงานแห่งการดูแลรักษาเจริญเติบโต พลังงานแห่งทีมเวิร์ค ทีมสนับสนุน บางคนเดินทางเจอกลุ่มเจอทีม ออกเดินทางไปตามพื้นที่ต่างๆ อาจจะเป็นการเดินทางภายใน เดินทางจริง ทางกายภาพก็เป็นไปได้ ไปเจอกลุ่มเจอทีมที่มี mindset เดียวกัน มีเรื่องราวที่ โอ้โห พอเจอกันอะเหมือนกับเคยรู้จักกันมานาน แล้วก็ได้มี ได้มี มุมมองใหม่ๆในการใช้ชีวิต ได้มีสิ่งที่เรียกว่า เฮ้ย มีสิ่งนี้ขึ้นมาด้วย แล้วก็รู้สึกว่าคุยภาษาเดียวกัน หรือบางคนบางท่านทำงานเป็นทีม เจอ เจอทีมใหม่ๆ เจอในเรื่องของมิติใหม่ๆในการสื่อสาร อ่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันเกิดกับคุณเร็วมาก พลิกโฉมชีวิตใหม่ ก็ ก็ว่าได้นะ พลังงานในวันนี้ ถ้าใช่ถ้าตรงเราไปฟังกันต่อ ถ้าใช่ถ้าตรงนะคะ มาดูกันว่าไพ่สำหรับนี้นะคะ จะเล่าเรื่องราวอะไรของพี่ๆเพื่อนๆกัลยาณมิตรนะคะ เปิดทีเดียวเลยนะคะ สิบเหรียญค่ะ ต้องอะไรอีกค่ะ ต้องอะไรอีก นะคะ สิบเหรียญ คิงคือเหรียญค่ะ คิงคือเหรียญนะคะ สิบไม้ค่ะ สาม ทีมเวิร์กก็เข้ามาใหม่นะคะ The High Priestess ค่ะ สาม Queen ไม้ค่ะ สิบถ้วยค่ะ โอเคนะคะ โอเคนะคะ <laughs> หนึ่งดาบนะ แล้วก็ใต้สำรับเป็น The Hermit ง่ายๆ ง่ายๆ ชีวิตง่ายๆ หมอฟางบอกเลย หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง เศรษฐีใจบุญจริงๆ พลังงานแห่งความอุดมสมบูรณ์ อุดมสมบูรณ์โดยแท้จริง ดูดวงบ่อยด้วยนะคะ หลายคนหลายท่านต้องบอกได้ว่าดูดวงบ่อย แล้วเป็นคนที่เปิดให้ตัวเองก็ได้นะ ดูดวงแม่น เจ้าของคลิปนะคะ คุณเป็นคนที่รักษาศีล ต้องพูดอย่างนี้นะ ต่อให้รู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตาม แต่คุณไม่ได้ประพฤติผิด อยู่ดำรงอยู่อย่างมีสติสัมปชัญญะ มีการตระหนักรู้ มี awareness มีตะเกียงส่องนำทางอยู่เสมอ ครูครูบาอาจารย์ปกป้องดูแลรักษาแล้วก็นำทางทุกย่างก้าวที่คุณได้ได้เดิน คุณคือ แสงสว่างแห่งดวงดาวด้วย พลังงานแห่ง starseed lightworker ด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็ ถูกเรียกให้กลับบ้าน หลายๆคนหลายๆท่านถูกเรียกให้กลับบ้าน แล้วก็ให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์พรั่งพร้อมภายใน มองทุกอย่างตามความเป็นจริง แล้วเห็นว่าทุกอย่างมาเพื่อเอื้อกัน แล้วทุกสิ่งทุกอย่างดีเสมอ ไม่มีอะไรถูก ไม่มีอะไรผิด มีแต่การเรียนรู้ แล้วไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะตัดสินใคร แต่เกิดมาเพื่อทำความเข้าใจในสิ่งสิ่งที่เป็นอยู่ และทำความเข้าใจว่าตนเกิดมานั้น มาเพื่อ เป็นใครในโลกใบนี้ มาเพื่อทำอะไร คุณมองเห็นแล้วว่าคุณมีศักยภาพอะไร คุณมองเห็นแล้วว่าพลังงานที่คุณมี คุณฟังมีความรู้สึกว่าคุณโป่งเยอะมากอะ กับ กับในการใช้ชีวิตหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ บางคนบางท่านก่อนหน้านี้คุณรับทรัพย์มา เจอโชค เจอปาฏิหาริย์มาแล้วด้วยซ้ำ วันนี้เหมือนหมอฟางมาอ่านพลังงานให้ฟังเพียงเท่านั้น แล้วก็มาดูกันว่าสิ่งที่ไพ่เขาขึ้นมานะ โห ไม่รู้จะอ่านอะไรอ่ะ มัน พรั่งพร้อมไปหมดแล้วอ่ะ มันพรั่งพร้อมไปหมดแล้วอะคุณมีสติปัญญาสมาธิอะคุณมีทรัพย์ภายในแล้วทรัพย์ภายนอกอะ คุณดำเนินชีวิตตามแผนของคุณเลย คุณดำเนินชีวิตไปเลยหมอฟางรู้สึกว่าถึงเวลาแล้วค่ะที่ความสามารถของคุณศักยภาพของคุณจะ ได้เอาเอาเอาออกมาใช้ได้เอาออกมาใช้แล้วหลายคนหลายท่านได้นำเอาออกมาใช้แล้วด้วยไม่ว่าจะเป็น สิ่งที่คุณรู้สึกว่าเนี่ยมันคือมันคือสิ่งที่คุณลงมาเพื่อเพื่อมามาทำสิ่งนี้ คุณเหมือนคุณบรรลุวัตถุประสงค์อะของการลงมาเกิดของคุณแล้วคุณรู้ว่าการที่ก้าวข้ามผ่านทุกภารกิจ ทุกเรื่องราวที่คุณไปพิชิตมาที่คุณผ่านมาคุณได้เนี่ยมองเห็น มองเห็นโอกาสอะจากปัญหานั้นๆอะเออคุณไม่ได้มองปัญหาเป็นปัญหาแต่คุณมองปัญหาเป็นโอกาสในการใช้ชีวิตอะในการต่อยอดไม่ว่าจะเป็นธุรกิจการงานอาชีพของคุณสิ่งที่คุณชอบสิ่งที่คุณรักการวางใจการทำความเข้าใจคลิปนี้คือคลิปสาธารณะนะคะหมอฟางพูดเป็นองค์รวมนะคะ หลายคนหลายท่านในที่เนี้ยคุณ เกิดมาในในในจุดที่จะต้องมีคนที่คุณต้องดูแล ไม่ว่าจะเป็น คุณพ่อคุณแม่ลูกคนในครอบครัวรวมถึงทีมของคุณคนที่ทำงานของคุณสัตว์เลี้ยงของคุณก็ตามคุณจะต้องดูแลเออมีคนที่คุณจะต้องดูแลแล้ววางใจได้เลยคุณมีความสามารถมากพอที่จะดูแลผู้คนอีกมากมายหลายสิ่งหลายอย่าง หลังจากนี้นะคะรับมือให้ทัน เพราะคุณจะมีงานหนักเข้ามา งานใหญ่เข้ามาที่จะที่จะทำให้คุณแบบเฉิดฉายอะนำพาซึ่งความสุขให้กับชีวิตของคุณขอให้คุณ ดำเนินชีวิตตามรูปแบบแผนของตัวเองเลยนะคะ วางแผนรับมือให้ทันค่ะ แต่คุณเป็นคนที่มีทักษะอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้ชีวิต ในเรื่องของการจัดการระบบชีวิต เวลาชีวิตของคนเรามีเท่ากัน แต่อยู่ที่ว่าคุณจะรังสรรค์เวลายังไง ในการใช้ชีวิต ในการดูแลตัวเอง ในการดูแลสุขภาพตัวเอง ไม่ใช่ว่าทำแต่งานหาแต่เงิน อย่าลืมดูแลศักยภาพ ดู ดูแลสุขภาพของตัวเองอ่ะ เออ แล้วก็เติมในเรื่องของศักยภาพ intuition ของตัวคุณเอง เพราะคุณเป็นคนที่มีเซนส์สัญชาตญาณ intuition แมวเก้าชีวิตนะคะ โอ้โห มาหมดอ่ะ เหมือนก่อนหน้านี้ทำมาเยอะ ทำมาหนักอ่ะ ได้เวลารับทรัพย์ค่ะ ได้เวลารับทรัพย์พลังงานรวย ไม่รู้จะพูดอะไร รวยทั้งภายใน รวยทั้งภายนอก รวยความสุขอ่ะ ฟังต้องพูดอะไรอ่ะ พลังงานในวันนี้ ต้อง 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 ต้องสื่อยังไงอ่ะ ต้องสื่อยังไง เออ เหมือนมาอำนวยอวยชัยมากกว่า เหมือนมาบอกว่าคุณมาถูกทางแล้วนะ พลังงานอย่างเงี้ยนี่แหละ ให้ ให้ถือครองพลังงานนี้ไว้เลย คุณ สิ่งที่มันจบสิ้นไปเพื่อนำพาคุณไปสู่ความมั่งคั่งเหลือเฟือทั้งภายในและโลกภายนอก รวมถึงการที่พอคุณเติมเต็มตัวเองได้แล้ว อย่างที่หมอฟางได้พูดไว้ว่าพลังงานอะ ปลงในหลายๆหลายๆอย่าง เออ ลิ้นพันกัน ปลงหลายๆอย่าง แล้วก็เติมเต็มตัวเองได้ด้วยตัวคุณเอง แล้วก็รักษาเยียวยาตัวคุณเอง ถึงเวลาแล้วค่ะ ที่คุณจะนำสิ่งที่คุณมี สิ่งที่คุณสัมผัสได้ว่าคุณ คุณ คุณเป็นสิ่งนี้ นำออกมาใช้ นำออกมาช่วยเหลือผู้คน นำออกมารักษาเยียวยา ใช้ความถนัดของคุณให้เป็นประโยชน์ นี่คือสิ่งที่อยากจะบอกคุณ เพอร์เฟกต์มาก สำหรับหมอฟางนะ ใครจะพูดยังไงไม่รู้ แต่หมอฟางรู้สึกว่าคุณสมบูรณ์แบบมากๆ คุณอาจจะยังไม่พึงพอใจ แต่หมอฟางบอกได้เลยพลังงานนี้เป็นพลังงานที่เต็มพร้อมและพรั่งพร้อมมากๆ ไม่ว่าคุณจะมีห้าบาทสิบบาท แต่คุณได้กินอะไรในสิ่งที่คุณอยากกิน คุณจะรู้สึกได้เลยพลังงานในวันนี้นะ เงินในในบัญชีไม่มีแห้ง มีมาเติมตลอด คุณคิดจะเรียนอะไร คุณคิดจะลงทุนอะไร คุณคิดที่จะขยับขยายอะไร ทำไปเลยมีมาเติมตลอด พลังงานเนี้ย หมอฟางไม่รู้เหมือนกันว่าคุณไปเรียนรู้คอร์สอะไรมาหรือเปล่า ไปทำอะไรมา ไปอ่านหนังสือเล่มไหนมา หรือไปฟังอะไรมา มันมีใจอ่ะ มันมีแรงอ่ะ มันพร้อมเกิดใหม่อ่ะ มันพร้อมลุยอ่ะ ไม่ว่าเรื่องราว หรือมันมาจากสิ่งที่คุณแบกรับเอาไว้ สิ่งที่คุณถือเอาไว้เนี่ย อาจจะเป็นความสุขของคนทั้งครอบครัว อาจจะเป็นหัวหน้าครอบครัวด้วยซ้ำที่คุณแบก แบกมันไว้ว่า ถ้าคุณสู้สักคนรอดทั้งบ้าน ถ้าคุณสู้สักคนรอดทั้งองค์กรอ่ะ ถ้าคุณมี mindset อย่างเงี้ย นำพาทุกคนอ่ะ ไปสู่ความสำเร็จได้ในชีวิตอ่ะ มันเป็นสิ่งที่มากขนาดนั้นเลยนะ แต่เชื่อไหมว่าพลังงานของคุณเนี่ยทำได้โดยที่คุณไม่ต้องแบกอะไร เพราะมันคือสิ่งที่คุณเป็นอยู่แล้ว คุณไม่จำเป็นที่ต้องพยายามอะไรเลย แล้วมันจะมี มันจะมีความช่วยเหลือมาให้คุณรอบทิศทาง แสงสว่างนำทางมาให้คุณรอบทิศทาง สัญชาตญาณคุณมี เซนส์คุณแรงนะคะ ความสุขคุณนำร่องนะคะ ไอเดียบรรเจิด สติปัญญาสมาธิมา ขอให้คุณมีความตั้งใจ คุณจะ เอาชนะได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิต นะคะ เพราะคุณไม่ได้มองมันเป็นปัญหา คุณไม่ได้มองว่างานหนักที่เข้ามามันเป็นปัญหา หรือคุณไม่ได้มองสิ่งที่คุณแบกมันเป็นปัญหา คุณมองว่านั่นนั่นคือความสุข แล้วสิ่งที่คุณได้รับมันจะยิ่งมากกว่าที่คุณคิดด้วย นะคะ แล้วไพ่อยากจะทิ้งท้ายข้อความใดถึงเพื่อนๆนะคะ อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะ แต่บอกได้เลยว่าพรั่งพรูพรั่งพร้อมมากๆนะคะ ในวันนี้นะ อืม หนึ่งเหรียญ The Magician อัศวินเหรียญ สี่ดาบ แล้วก็สเต็ง พลังงานเดียวกันนะ กับไพ่สำรับนี้นะคะ แต่การสื่อสารแตกต่างมากนะ เออ วันนี้ถือว่าเอามาง่ายๆก่อน มันง่ายๆนะ เพราะว่าไพ่เขาพยายาม พูดให้ให้ให้หมอฟาง งงนิดนึง อะไรก็เกิดขึ้นได้ ขอให้คุณมีความตั้งใจ อย่าลืมดูแลสุขภาพแค่นั้นเลย นะคะ สิ่งที่ไพ่ขึ้นมา โอกาสทองมันอยู่ตรงตรงนี้แล้ว ถ้าคุณคิดจะลงทุน คุณคิดจะทำอะไร คุณคิดจะเรียนรู้ คุณคิดที่จะขยับขยาย อะไรคุณทำไปเลย เกิดขึ้นได้อย่างแน่นอน ขอให้คุณมีความตั้งใจ ดินน้ำลมไฟคุณมีหมด ทุกอย่างมีพรั่งพร้อมรอคุณมา ขอให้คุณ คิดวิเคราะห์ แยกแยะ พิจารณา การตัดสินใจของคุณ อยู่ที่คุณแล้ว อยู่ที่คุณแล้วว่าคุณจะทำมันไหม คุณจะเลือกตัวคุณเองไหม คุณจะหลอมรวมจิต พลังงานดิบของคุณในการเอาออกมาใช้ไหม อยู่ที่คุณแล้ว อยู่ที่คุณแล้วว่าจะ นำ ความแข็งแกร่ง ความเข้มแข็ง ความหนักแน่น ความเฉิดฉาย ความทรงพลังด้วย ด้วยภายในของคุณนำออกมาใช้ไหม คุณเป็นคนที่ไม่ได้ค่อยได้ใช้แรงนะคะ ใช้หัวคิดเป็นส่วนใหญ่ ใช้ปัญญา ใช้ปัญญาและใช้ใจในการนำทาง มันเป็นพลังงานนั้น แล้วคุณจะเป็นคนที่ทำอะไรง่ายๆ แม้ในช่วงแรกมันอาจจะดูยากหน่อย งานช้างหน่อย แต่หมอฟางเชื่อมั่นว่าคุณทำได้ คุณเป็นคนที่ ทำ ทำอะไรที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีไหม หรือว่าโลกโซเชียล หรือว่าทำอะไรก็ตามที่แบบว่าคนเขายังไม่ค่อยทำกัน หรือว่าเขาทำกันอยู่แล้ว แต่คุณจะ คุณจะเด่นในวงการของคุณอ่ะ คุณจะเด่น คุณจะเฉิดฉายอ่ะ นี่คือสิ่งที่อยากจะบอก จะบอกคุณนะ คุณทำอะไรคุณทำไปเลย จะลงทุนอะไรลงทุนไปเลย อย่ารู้สึกผิดพอในการที่คุณจะให้ กำลังใจตัวคุณเอง ที่คุณจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ มาฟังบอกได้เลยว่า พลังงานในวันนี้นะคะ สังเกตตัวเองนะ หลังจากนี้นะ พูดอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง พลังงานเนี้ยนะคะ พูดอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ขยับ ขยับนิดปาฏิหาริย์เกิด แล้วก็สำหรับความรักความสัมพันธ์ ถ้าไม่ได้เปิดโอกาสให้ตัวเอง คุณจะทำงานค้าขึ้นมากๆ อ่ะพูด อันนี้ก็พูดตรงๆเนาะ แต่สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว คนรัก อยู่ดีๆก็จะพลิกเปลี่ยนไปเลย เข้าใจมากขึ้น เอาใจใส่มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตาม ทนุถนอมกันมากขึ้น มีความสุขในชีวิตกันมากขึ้น พากันออกเดินทางด้วยซ้ำ แล้วก็ได้ ได้ ได้กลับมาดูแลสุขภาพเยียวยากัน ใน ในบางช่วงบางตอน ได้หันกลับมาคุยกันน่ะ เออ จังหวะเวลาที่ดี วันนี้ วันนี้คลิปนี้นะ จะทำอะไรฟ้าเปิดสำหรับคุณ ดีจนไม่ต้องพูดอะไร ดี ดีเวอร์วัง ดีจริง ดีจนไม่รู้จะแบบว่า วันนี้ไม่ได้มาอ่านปัญหาหรือมาคลี่คลายไขคดีอะไรนะคะ มา confirm ว่าสิ่งที่คุณทำนั้นมันจะประสบความสำเร็จดีและดียิ่งยิ่งขึ้นไป ช่วงเวลาขาขึ้นของชีวิตค่ะ จะหยิบจับทำอะไรทำเลย สิ่งที่พังไปแล้วมันไม่ใช่ เปิดประตูบานใหม่ได้เลย และสำหรับคนที่ทำในเรื่องของเจ้าของกิจการงานช้างงานใหญ่ วางใจปลงหลายเรื่องหลายราวและพลังงานนี้แหละค่ะ จะนำทางคุณไปสู่ความสำเร็จและเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ คุณจะรู้สึกได้เลยว่า โกของคุณมันอยู่ตรงนี้แล้วอะ คุณทำมันได้ แล้วคุณทำมันได้ดี อย่าลืมดูแลสุขภาพก็พอ มันอาจจะมีบ้างที่คุณจะต้องพักผ่อนให้มากหน่อย แล้วก็หยุดพักปล่อยวางอะไรที่ไม่จำเป็น หาเวลาพักผ่อนบ้าง หาเวลาเดินทางบ้าง หาเวลาในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ รับสารข้อมูลต่างๆ เพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วย หาเวลาตรงนี้ด้วย เพราะมันจะต่อยอด ทุกอย่างมันต้องสอดคล้องไป แล้ว อ่ะ โอเค เข้าใจแล้ว ถ้าหลังจากนี้วันหนึ่งที่คุณมี คุณจะเจอ พูดได้ไหม ขออนุญาตนะคะ บททดสอบครั้งนี้คือการดูว่าวันหนึ่งที่คุณมี คุณจะยังคงทำภารกิจของคุณไหม คุณยังจะโฟกัสไปที่เป้าหมายที่คุณทำไหม หรือคุณจะลืมมัน อ่ะทิ้งท้ายไว้เท่านี้พอนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันใหม่ในคลิปต่อไป อยู่ที่คุณแล้วนะ ทุกอย่างเกิดขึ้นได้ แล้วทุกอย่างก็เป็นไปได้มากมาย มนุษย์คนเรามหัศจรรย์มาก ยิ่งเรียนรู้ คุณจะยิ่งรู้ได้เลยว่า มันว้าวอ่ะ มันว้าวในเรื่องของจิตวิญญาณ มันว้าว มันมีหลายศาสตร์ให้เรา เราได้ศึกษา มันมีหลายมุมมอง มันมีหลายบุคลิก มันมีหลาย หลายกลุ่ม หลายทีม ให้เราได้ ได้สัมผัส ได้เราได้รู้สึกนะคะ วันนี้เจ้าของ เจ้าของคลิป บอกได้เลยว่าปลงแล้วค่ะ <laughs> ปลงแล้วค่ะ แต่ความปลงอ่ะ อย่าหยุดนะ เพราะมันขยายได้อีก ได้เวลาออกมาทำภารกิจแล้วค่ะ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ